สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่นะครับก็จะเป็นตัวไขควงไร้สายนะครับรุ่น DDF 083 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40 นิวตันนะครับแล้วก็ตัว soft ก็อยู่ที่ 23 นิวตันนะครับสามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับเบอร์1นะครับความเร็วรอบจะอยู่ประมาณ0 ถึง 500นะครับเบอร์ 2 ก็อยู่0 ถึง 1,700นะครับตัวนี้สามารถปรับ torque ได้ทั้งหมด 20 ระดับนะครับแล้วก็จะมีหมวดเจาะขึ้นมาอีกหมวดหนึ่งนะครับตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับช้าเร็วอยู่ที่ปุ่มกดนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟ LCD ให้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีเงื่อนไขพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่แบตหมดหรือเราไม่ต้องการใช้ตัวนี้ก็สามารถกลายเป็นไขควงมือได้นะครับโดยตัวดอกเนี่ยมันจะโดนล็อกไว้นะครับก็จะแทนไขควงมือไว้ได้นะครับก็อย่างเช่นอย่างนี้นะครับก็เราไม่ใส่แบตถ้าเราไม่ใช้แบตนะครับเราก็ขันได้ซึ่งโดยปกติพวกนี้ถ้าเป็นของตระกูลตัว TD พวกนี้มันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะมันจะไหลไปเลยแต่ตัวนี้มันล็อกไว้นะครับสามารถทำได้ตัวนี้เราก็จะมาเล่นเรื่องของตัวระบบคลัตช์ตัว torque นะครับก็จะมีทั้งหมด 20 step นะครับก็ง่ายๆนะครับถ้าผมเอาไว้อยู่ที่เกียร์ 2 ตอนนี้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 40 นิวตันฉะนั้นค่าตรงนี้ 20 ก็คือค่าละ 2 นิวตันนะครับขันเข้า เพราะ 2 นิวตันมันได้แค่นี้นะครับ ขันไม่เข้าก็เราปรับความตึงขึ้นไปอีกนะครับเอาสัก ตัวนี้อยู่ที่เบอร์ 5 นะครับ ถ้าความตึงก็ใช้ไม่ได้ถ้าจะเอาให้สุดก็ปรับไป สัก 11นี่ครับความตึงมันก็จะเข้าไปอีกนะครับแล้วอยากให้ตึงมากให้ขันลงไปมากกว่านี้ก็ปรับ อันนี้ก็คือสุดชิ้นงานแล้วตอนนี้ถ้าลองมาเกียร์ 1มั่ง ปรับไปสัก 10 11 แล้วกันนะแล้วก็ลอง ครับเกียร์ 1ที่เบอร์ 11แล้วถ้าลองเกียร์ 2ที่ torque ปรับ torque ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ความไวจะต่างกันเลยนะครับแล้วจะเห็นแต่เวลา torque ตัดก็จะเหมือนกันนะครับเพราะถึงแรงบิดสูงสุดมันก็จะตัดตัวนี้เป็นหัวแบบจับดอกหัวหกเหลี่ยมเป็นหัวสมเร็ว 6.35 มิลหรือ 1/4 นะครับเน้นงานขันเป็นหลักนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราไปเน้นงานเจาะแล้วก็จะใช้ตัวดอกที่เป็นก้านหกเหลี่ยมแล้วก็เป็นดอกสว่านนะครับเอาไปใช้ในงานเจาะได้นะครับหรือจะเป็นอะแดปเตอร์ต่อหัวนะครับก้านหกเหลี่ยมก็มีนะครับในกรณีที่เราจะใช้เจาะแบบหลายๆเบอร์นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นระบบ BL Motor นะครับฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะไม่มีประกายไฟส่งกำลังได้ดีนะครับแล้วก็การขันเนี่ยต่อค่า torque ตรงนี้ที่ตั้งไว้เนี่ยค่าจะเสถียรไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่แบตจากเต็มนะครับจนเหลือประมาณ 20% ของตัวแบตคือขีดแดงขีดสุดท้ายนี่ก็คือ หลังจากนี้ก็แนะนำให้แบตเอาไปชาร์จได้แล้วนะครับ เพราะค่ามันจะอ่อนลงเมื่อแบตมีกำลังอ่อนลงนะครับ ตัวนี้ฉะนั้นก็เวลาใช้งานก็คอยดูแบตด้วยนะครับ เราก็สามารถตั้งได้จากค่าหรือว่าในคู่มือของเครื่องมือต่างๆนะครับ ว่าให้ขันได้ที่กี่นิวตัน สมมุติว่าเราเกียร์ 2 เป็น main ตัวนี้ค่า 1 หน่วยตัวเลขเนี่ยก็คือประมาณ 2 นิวตัน ตัวเลขหนึ่งคือ2คูณ2ทุกค่านะครับ เพราะว่าสิ้นสุดที่ 40 ก็เท่ากับเบอร์ 20 ก็คูณ 2 ก็คือ 40 นิวตันของตัวเครื่องมันพอดี แต่ในกรณีที่เราไปเบอร์ 1 เป็นค่าอยู่ 23 มันจะออก 1 นิดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะละเอียดกว่าครับ ตัวนี้ก็มีระบบ Electric Brake นะครับ ก็คือปล่อยแล้วก็หยุด หรือในกรณีที่เราทำงานเกินกำลังเครื่องนะครับ ก็จะขึ้นเป็น overload นะครับ ตัวนี้ก็จะสั่งตัดการทำงาน จะตัดทั้งตัวแบตเตอรี่ในกรณีที่แบตร้อน หรือว่าเครื่องร้อนก็จะสั่งตัด หรือทำงานเกินกำลังเครื่องก็จะสั่งตัดหมดนะครับ ตัวนี้ การดูแลรักษานะครับ ตัวนี้ก็หลังจากใช้งานเสร็จก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดแค่นั้นนะครับ ก็ถอดแบตออกจากตัวเครื่อง แล้วก็เก็บในให้พ้นมือเด็ก แล้วก็ในที่อุณหภูมิแห้งและเย็นนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ